สวัสดีค่ะ ดิฉันดร.ณัฐนันท์ก้องภคทรัพย์หรืออาจารย์นกแก้วนะคะอ่ะเรามาคุยในเรื่องของลิซซี่ลิซซี่ริดสีดวงค่ะนะคะริดสีดวงนะคะเป็นตั้งแต่คลอดลูกนะคะคลอดลูกคนที่สองอ่ะ ไม่ใช่คนเล็กด้วยนะคนที่สองเป็นริดสีดวงเพราะว่าคนท้องมันจะแบบรู้ท้องผูกอะเนาะเป็นริดสีดวงแล้วรู้สึกว่าโห คืออายนะเวลาผู้หญิงเป็นริดสีดวงเราไม่กล้าบอกใครอะไรยังไงแล้วรู้สึกว่ามันไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็ไม่รู้รักษายังไงอาจารย์เคยไปรักษาโรงพยาบาลไม่หายค่ะนะคะสุดท้ายแล้วก็มาเจอไอ้นี่ค่ะมัดเซล นะคะมันจะเป็นติ่งออกมาจากรูเขาเรียกอะไรนะ ท่อเขาเรียกอะไรนะทวารอะทวาร จากทวารมามันจะเป็นติ่งเนื้ออย่างเงี้ยค่ะเขาเรียกริดสีดวงนะคะทีนี้วิธีการทำนะคะบีบค่ะ อาจารย์แนะนำให้ทำตอนเช้าแล้วก่อนนอน ง่ายๆล้างตัวให้เรียบร้อยให้สะอาดเรียบร้อยบีบออกมาค่ะที่รักบีบออกไปปุ๊บไม่ต้องทำเยอะเอาตาม ปริมาณหรือความใหญ่เล็กห้อยเยอะเป็นเยอะเป็นมากก็บีบยาตามนั้นเลยนะคะแล้วก็ป้ายไปอย่างเงี้ยสมมตินะสมมติริดสีดวงยาวไปอย่างเงี้ยปุ๊บเราใช้ยาป้ายเลยค่ะป้ายตรงริดสีดวง ป้ายที่ริดสีดวงอย่างเงี้ยปุ๊บนะแล้วเอามือดัน ดันริดสีดวงเข้าไปในช่องทวารเลยนะ ป้าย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 นะคะดันริดสีดวงเข้าไปในทวาร ทำอย่างเงี้ยอาจารย์ใช้อยู่ถ้าวันนี้ก็ตกเอ้ยวันนี้ครบเดือนพอดีฮะเนี่ยเชื่อไหมจากที่มันยาวประมาณสัก10 เซนตอนนี้เหลือไม่ถึง3 เซนเนี่ย แทบจะหายเป็นปกติแล้วอะนะคะแทบจะหายเป็นปกติแล้วเฮ้ยมันว้าวมากอะ อาจารย์ให้เวลามัน3 เดือนต้องหายอะ อาจารย์ทาอย่างเงี้ยทุกวันหลังอาบน้ำเช้าเย็นเราต้องทาอย่างเงี้ยทุกวันทาเสร็จปุ๊บเอามือยัดเข้าไปด้วยทาปุ๊บเอามือดันเข้าไปด้วยทามือดันเข้าไปด้วยแล้วเวลาทาปุ๊บเนี่ยเราทาอย่าประหยัดอาจารย์บอกเลยโอบมันเข้าไปเลยค่ะยิ่งโอบมันยิ่งรัดตัวยิ่งโอบมันยิ่งรัดตัวมันก็ยิ่งแบบหดตัวได้ไว นะคะคือดีมากๆตรงมัดเซลนี่นะคะไอ้เรื่องผลิตภัณฑ์มีตัวยาอะไรเดี๋ยวอาจารย์ทำอีกคลิปหนึ่งอันนี้เอาคลิปนี้คืออธิบายให้ฟังว่าทำยังไงนะคะทาแล้วก็มือดันทาประมาณ1 เดือนคุณจะเห็นว่ามันหดจริงๆ แต่นี่อาจารย์กำลังทำในวันเนี้ยครบ1 เดือนพอดีเดี๋ยวอีก2 เดือนอาจารย์มาเล่าอีกทีคือมันหดจริงๆคุณมีคนแนะนำบอกว่ามันหดจริงๆแล้วอาจารย์ก็ไม่อยากเชื่อตอนแรกหดคุณตอนนี้แทบจะหายเป็นปกติแล้วนะคะอันนี้ว้าวมากๆเลยค่ะนะคะเอาลองทำดูนะคะเช้าเย็นหลังอาบน้ำนะคะโอเคค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะถ้าอินไลน์ inbox มาได้ถ้าสนใจนะคะสวัสดีค่ะ